สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto นะฮะ วันนี้รีวิวนะฮะเป็นชุดแต่ง Corolla Cross นะฮะ จากค่าย RBS นะฮะ นี่นะฮะ มาดูชุดแต่งสวยๆกันเลยนะฮะ นี่นะฮะก็ด้านหน้านะครับ นะฮะ สวยงามเท่สุดๆ บอกไว้เลย ด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวกาบข้างแปะตรง กับด้านกาบข้างของประตูนะฮะ มีตัวอักษรนูนๆเป็น สาม ดี ขึ้นมาเขียนว่า cross นะฮะ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบท่อคู่นะฮะ ทั้งซ้ายและขวา นะฮะ จะขึ้นทับขอบด้านบนตรงนี้เลยนะ นี่นะฮะ สวยงามสุดๆ บอกไว้เลยนะฮะ จบหล่อๆไปอีกคันหนึ่งนะฮะ กับชุดแต่ง Corolla Cross นะฮะ ชอบแต่งรถสวยๆแบบนี้นะฮะ ทักกันมาสอบถามได้เลยนะฮะ มี ไลน์ แอด Official นะฮะ แอท ไซน์ The Nine Auto นะครับ มีลิงก์ใต้ล่างของคลิปนี้เลยนะครับ ฝากพี่เพื่อนๆ ชอบคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้นะฮะ กับร้านแต่งรถ The Nine Auto นะครับ ถ้าชอบสนใจแบบไหน ทักกันมาสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ